แม่คลอดเมื่อวาน
ตัวไหนครับตา อ๋อตัวนี้นะ
ดูเย็บดู
อ๋อนี่
นี่จูดไหมนะ
นี่ครับ พอดีมี FC โทรมาพอดีเลยว่า วัวเขามดลูกทะลักนะครับนี่
เนี่ยเย็บไปเลย
เย็บไปเลยใช่ไหมครับคุณตา
เย็บไว้เยี่ยวได้ดื้อ
อันนี้คือคุณตาเย็บหลังคลอดแล้วใช่ไหมครับ
ตอนคลอดมันไม่ออกเพราะมันนอนกลางคืนมันเลยออก
ครับ อ๋อมันแลบออก
ดูอ่ะ <coughs> ลูกไอ้แดงรอดอายเลยดู
<laughs> นี่ครับผม
เอ้า ดูมันยืนอ่ะยังไม่ถึง2
ครับ
เดือน
ครับ
ไอ้พวกนี้ทำไมมันเล็กก็โหแม่ราคา20,000 หมื่นกว่าบาทจะเอาโตแค่ไหนเนี่ย
<laughs> แม่เล็กนิดเดียวครับ
ก็แม่เล็กๆดู
เป็นแม่อะไรแม่กระโดนเราบ่ตา
เนี่ย แม่ก็โดนทับเล่
ครับ
มันออกมาเลยโหนกไม่ค่อยมีไง
โอ้รุ่นนี้เยอะมากครับวัวคุณตานี่
เพราะเนี่ยตาได้20 ตัวรุ่นเนี่ย ตาจะมีเงินล้านไก่นี่แหละ
นี่แหละรุ่นนี้ประมาณ20ตัว
20 ตัวตัวละ50,000ตาค่อยขาย
ครับ
10 ตัวก็500,000เนาะ
ครับ
ได้20 ตัวตากะกินหมดสัก2-3 แสนก็ช่างมัน
2-3 แสนก็ช่างมัน
อ้าว 2-3 แสน
แต่รุ่นชุดเนี้ยสวยมากเลยครับ
มันหมด300,000ได้700,000เอาไงฮะ
<laughs> ครับ
นี่แหละค่อยมาดู
ครับ
ถ้าจะขุนต้องขุนวัวโครงแบบนี้
ครับผม
แล้วมาดูของตาโอ้ใหญ่ๆ
ใหญ่ๆ <laughs> นี่ก็ลูกของไอ้แดงเหมือนกันนะครับผม นี่
นี่ด้วยแดงตัวเมียเนี่ย
ครับ
ถ้าตาขายตัวละ30,000ไม่เหลือนะ
ครับผม ตาแกก็ FC โทรมาสอบถามตลอดนะครับผม ตาแกก็ให้คำแนะนำทุกคนนะครับ แกเป็นกันเองมากวิชาก็ไม่เคยหวงครับผม
โอ้ไม่ มีแต่คนทุกวันมีแต่คนตา ขอให้ตาสุขภาพแข็งแรงเด้อ
ครับใช่ครับสูมากคนคอมเมนต์งั้นแหละครับ
จะได้อยู่ด้วยกันนานๆเขาว่า
<laughs>
เนี่ย วิธีใส่น้ำวัวในคอกก็ต้องเอียงอย่างนี้
ครับ
ถ้าเกิด
เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่
ใส่ตรงเดี๋ยวน้ำก็ไหลเข้าคอก
ให้เอียงไปฝั่งนู้น
ถ้าเอียงนู้นมันล้นก็ให้มันล้นทิ้งไป
อ๋อ
เวลาเราเติมน้ำให้วัวเราก็เอียงมั่งอ่ะ
อ๋อนี่คือวิธีของคุณตานะครับผม
ก็ดู
<laughs>
ตอนนั้นผมแทบจะขายแล้วทั้งแม่ทั้งลูกอ่ะ
เกือบแล้วใช่ไหมตา
ก็เขาซื้อแล้วอ่ะให้เขา65,000แม่ลูก
<laughs>
ไอ้พอดีอ่ะ เขาไม่ได้เอาเขาหาตังค์ไม่ทัน
ครับ
ทีนี้มันออกก่อนเขาจะมาซื้อเราไม่เอาแล้ว
<laughs> นี่ครับ เมื่อกี้ FC โทรมาครับคุณตาว่าวัวเขาประมาณได้ประมาณท้องได้ประมาณ5 เดือน ควรเย็บไหมตา
อ๋อ 2-5 เดือน
มดลูกอ่ะ
มันเคลียเหมือนลูกโป่งใช่ไหม
ใช่ออกเหมือนลูกโป่งครับตา
ดันล้างน้ำก็ดันไป
ล้างน้ำดันเข้าไป
ไม่ต้องเย็บ
ยังไม่ต้องเย็บใช่ไหม
ถ้า1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงมันออก1 ชั่วโมงออกค่อยเย็บ
อ๋อถ้ามันออกบ่อยก็ต้องเย็บเหรอครับ
ถ้าออกบ่อยเย็บแต่เย็บต้องให้มันเยี่ยวได้
ครับ
และสอง แล้วต้องดูวันครบนะ
ครับ
เดี๋ยวไม่รู้ไม่ได้ดูแลเดี๋ยววันวัวออกเหมือนเราเย็บอีกตัวก่อนจำได้ไหม
ครับ
พอมันเดินไปเดินมาจะออกลูกอ่ะเราก็ตัดไหมออกมันก็ออกเลย
ออกเลย
ออกมาทุกวันไม่เห็นมันเป็นไร
ครับแข็งแรงดี แม่ก็ไม่ทะลักอีกเลย
ไม่ใช่ลากลูกก็โตจน
ครับแม่เขาผสมอีกยังตา
นี่ อย่างนี่
ยังใช่ไหม
ดูอันนี้ออกได้4 วัน
ครับผม
นี่จะยืนเนี่ย
นี่ตัวอย่างใหญ่ครับผม
นู่นหันก้นมา
ครับ
และวิธีลูกวัวแข็งแรงง่ายนิดเดียว
นี่ ครับ
เวลามันท้องอ่ะ ฉีดไอ้คาโตซานไปเลย
ครับ
30มันท้องได้1 เดือน2 เดือนนะ
ฉีดเลย
ฉีด30
แต่ถ่ายพยาธินี่ไม่ควรฉีดวะ
ถ้าพยาธิก็ฉีดก่อนท้องนะ
ฉีดก่อนท้องแต่ถ้าท้องแล้วห้ามฉีด
ท้องแล้วก็ฉีดได้
อ๋อฉีดได้ เดี๋ยวตาเติมน้ำก่อนนะครับ
เนี่ยเติมเนี่ยเพราะเรามัวแต่ทำงานมันล้นก็ไม่เปะคอกไม่เปียก
ครับ
ถ้าเรา ก็ไม่ได้เติมแต่น้ำอย่างเดียวเราก็ใส่ฟางใส่อะไร
ครับ
เรามารอแต่น้ำเต็มเสียเวลาคนเดียวอ่ะเนาะ
อายุ 73 74นี่เลี้ยงวัวคนเดียวครับวัว100 กว่าตัวนะครับผม
ตอนเนี้ยใส่ฟาง
<laughs> บางท่านไม่เชื่อนะครับว่าเอ๊ะคุณตาแกเลี้ยงยังไงขนาดผม 10 ตัวยังเหนื่อยเลยนะ
ก็เนี่ย โอ้ใส่เสร็จก็ไปนอนเล่น
<laughs> เสร็จก็ไม่นอนเล่นนะครับผมเนี่ย
เนี่ยนอกจากตาไม่สบายมันเลย ที่ลูกก็มาแบกกองทิ้งให้
ครับ
ไม่ถ้าจะเลี้ยงจริงนั่นเราก็เทปูนอ้อมทำคอกอย่าให้มันแฉะเนาะ
ครับผม
เราก็ใส่รถเข็นดีทีละก้อนน่ะ
ครับ
จะไปเหนื่อยอะไร
จะไปเหนื่อยอะไรใช่ไหมตา
วัวมันไม่ได้ เราก็ให้กินไปเรื่อยๆ
ครับ
ก็ดูวัวตาเล็กๆแม่ก็ท้องหมดแล้ว
ถ้าสอบถามสำหรับมือใหม่ครับคุณตาถ้าเป็นวัวรุ่นเนี้ยสมมติว่าเป็นวัวหย่านม เราควรฉีดพวกบำรุงอะไรตอนไหนครับ
ได้เลยฉีดตอนมันกินนมเราต้องฉีดถ่ายพยาธิด้วยนะ
ครับ
แล้วก็ฉีดคาโรซานไปด้วย
ฉีดอายุประมาณเท่าไหร่ดีครับตา
2 เดือนก็ฉีดได้เดือนหนึ่งก็ฉีดได้เลยถ่ายพยาธิอ่ะ
ถ่ายพยาธิ
เพราะมันไปเลียดินมันก็มีพยาธิแล้ว
ครับผม
ไอ้ลูกวัวมันชอบกินดิน
มันชอบกินดินใช่ไหมครับตา
ชอบกินขี้แม่วัวถ้าอยู่ในคอกไม่มีดินมันก็กินขี้ วัวนะ
<laughs> ครับผม
พอมันกินขี้วัวแล้วมันก็จะเป็นพยาธิอ่ะ
นี่
นี่เลยลูกน้องไอ้เสือเมื่อกี้อ่ะ
นี่คือน้องไอเสือ
ที่ซื้อวัว
แม่ดำเมื่อกี้นะครับผม
25,000นี่ได้ลูก2
นี่
ตัวแล้ว
อย่างคุ้มนะครับผม
2 ปี
วัวในท้องก็มีครับผม
ท้องอีกแล้วแม่มัน
<laughs> จ่ายลูกได้ดีนะครับผม
ก็เนี่ยซื้อวัวก็ต้องเสี่ยงอย่างนี้
ครับ
โว้อีแม่นั้นวะ ที่แม่นั้นวันนั้นไม่มีใครซื้อเลย
แม่ไหนครับตา
ก็ไอ้แม่ที่ซื้อมา 20,000 น่ะ
อ๋อ
<coughs> ผู้ใหญ่อะไรนะ นึกไม่ออกไอ้เจอหน้ากันอ๋อแกก็เจอวันนั้นอ่ะ ไอ้ที่เราไปอ่ะ
ผมลืมชื่อแกนะ
ผู้ใหญ่บ้านท่าเรือ
นั่นแหละวันนี้ผมนึกไม่ออก <laughs> จริงๆครับทุกคนก็ส่วนมากก็จะเป็นครับเวลานึกเรานึกไม่ออกแล้วครับผม
ก็ตลาดนัดคู่ขาด้วยกันอ่ะ
<laughs> ครับ นึกชื่อไม่ออก
ผู้ใหญ่อะไรเนาะแต่ว่าผู้ใหญ่เจมก็ไม่ใช่
ตอนนั้นมันผอมมากเลยว่ะตา
มันก็ไม่ผอมจะเอาตอนซื้อวัวยานมมันก็ผอมหน่อยเลยเนาะ
ครับ
แม่มันขายยานมมา
อ๋อ
เนี่ยตาใช้น้ำบาดาล
ครับ กินดีไม่ใช่นี่ดีตรงไหนนะตา
ก็ดีตรงที่วัวมันแข็งแรง
ครับ
มันไปฟอก ไอ้ตามร่างกายมันดีอ่ะ
ครับ ก็คือลดไม่ต้องฉีดเนาะบ่อยๆนะตาเนาะ
ก็ดูตาสิ แต่ก่อนฉีดยาจน
อ๋อฉีดยาวัวป่วยบ่อยป่ะตาเมื่อก่อน เดี๋ยวนี้เป็นไงตา
ไม่ได้ฉีดเลย
ลดการฉีดเยอะเลย
ไม่ได้ฉีดเลยถ่ายจะพยาธิเลย
อ๋อถ่ายแต่พยาธิอย่างเดียวเลย นี่ คุณตาแกกำลังยุ่งๆกับ การเติมน้ำอยู่นะครับผม
เนี่ยเติมน้ำพยาธิอะไรนี่
ครับ นี่ เติมน้ำแล้วก็ใส่กินดีมีชัย
เนี่ย วัวขุนเดี๋ยวคอยดูตอนนี้เห็นนะ
ครับ
คอยดูอีกปีหนึ่งดิ
ครับ
ได้จำไว้เนี่ยไอ้ดำเนี่ย
ไอ้ดำ
ได้400 โลอ่ะ
ตัวนี้ลูกพ่อไหนครับตา
ลูกในคอรวยเล่
อ๋อรวยเล่
แต่แม่บ้ามั่นมันเลยออกมา
อ๋อแม่บามัน
ไอ้เล่มันออกแดงออกดำ
ครับ อ๋อเล่บางทีมันออกแดงออกดำใช่ไหมตา
ครับ ถอยไปลูก
คุณตาครับมีคนอยากสอบถามเรื่อง เขาอยากรู้ว่าตาพอจะเล่าประวัติไอ้แดงได้ไหมครับ
ไอ้แดงมันซื้อมาจากแถวสารคามเนี่ยเราก็ไม่รู้
อ๋อตาซื้อมาจากแถวสารคาม
เราก็ซื้อ <coughs> มันลูกแบบไหนเราก็ไม่รู้
ตาไปเจอได้ไงตา
เขาเอามาให้
อ๋อเขาเอามาให้ถึงนี่เลย
พวกพ่อค้าวัว
อ๋อ
ตอนซื้อมันไม่โต
ครับ
ลูกมันก็เหมือนไอ้แดงน้อยนั่นแหละ
อ๋อฝั่งนู้นใช่ไหม
ก็ตอนซื้อมัน2 ขวบเอง
ครับเพิ่ง2 ปี
มาเลี้ยงอีกปีหนึ่งมันถึงจะได้3 ขวบทับได้
อ๋อ
อันนี้ก็ไม่เล็กนั่นน่ะ
ตัวแดงนั่นใช่ไหมครับตัวยืนนั่นน่ะอันนั้น
นั่นดูเพิ่งจะปีฝ่าเอง
พ่อพันธุ์ในอนาคตนะครับผม
นั่น
ยืนอยู่ฝั่งนู้นครับ
นู่นยืนน่ะ
ครับ
มันเพิ่งจะปีฝ่าเอง
ครับ นี่อ๋อแดง รู้แค่นี้ใช่ไหมตาประมาณว่าเป็นลูกของฮินดูบาซินวะ
ไม่รู้ไม่ใช่หรอกมั้ง
ไม่ใช่หรอกมั้งน่าจะเป็นลูกกระทบ
ไม่ ตอนนี้แต่คนดูผมกลัวแต่แม่อินดู
อ๋อแม่อินดูใช่ไหมตา
แล้วเขาก็ใส่ลูกพวก ไอ้สายนอกบามันนอกอ่ะ
บามัน ครับ
เพราะมันติดหูแม่มันหน่อยๆหัวก็หัวบามันนะทะเบียนวัว
ครับครับ หัวบามันนะตาเนาะ
ลูกขาก็ขาบามัน
ครับ
และสอง มัน ยังไงอ่ะ เรามาดูหูดิพวก ไอ้วัวทุกวันน่ะ
ครับ
ที่เขารีดน้ำเชื้อพวก ไอ้ปีศาจแดงอะไรเอ่ยพวกไอ้ KF อะไรอ่ะ
F68
61อะไรอ่ะ
ครับ
KF 31หรือ61ฮะ
3168ก็มีครับ
นั่นแหละเอาหูยาว
ครับ ครับ
ไอ้ถามว่าทำไมตาซื้อถังผสมเทียม ตาว่า อีกหน่อยอ่ะ ไอ้แดงมันทับเยอะไปอ่ะตาจะไปจ้างหมอรีดน้ำเชื้อ และจะเก็บไว้
อ๋อ จะเก็บไว้
ถ้าเขาอยากได้ลูกไอ้แดงอ่ะ
ครับ
ตาก็จะใส่เทียมให้เลย
เห็นมีว่ามีคนมาขอซื้อตาจะขายไหมนี่ขายจริงไหมนี่
ขายตอนนี้ ถ้ามีคนซื้อ
ลูกเนี่ยเต็มบ้านเต็มเมืองเต็มคอกด้วย
แต่ลูกมันไปซื้อดูได้เลย
ละแวกนี้ลูกไอ้แดงเกือบทั้งหมดนะครับผมต้องบอกอย่างนี้
โอ้ บ้านไหนก็มีแต่ลูกวัวตะเคียน
<laughs> ไปไหนก็มีแต่ลูกวัวตะเคียน <laughs> ไอ้แดงออกใช้บริการทุกวันนะครับผม
ก็ถามว่าทำไม ก็วันหนึ่งมันทับ2-3แม่มันก็เหนื่อยอ่ะ
ครับ
ถ้าเราก็สงสารวัว ถ้าทับเทียมรีดทีมันได้กัน200-300เนาะ
ครับ
เราก็มันยังได้พัก และสองตาได้เปรียบกับพวกหมอยังไง
ครับ
เวลาตาไปสมเทียมตาเอาวัวไปด้วย
อ๋อ
เวลาแม่เล็ก <coughs> ขึ้นไม่ได้
ครับ
ตาก็ใส่เทียมให้เอาไหม
อ๋อ
ตาก็คิดแค่500-600 บาทเองไม่ได้คิดืแพง
อ ม ครับเฮ้คุณตาแกคิดการไกลนะผมแกทำอะไรแกคิดไว้ก่อนแล้วค่อยทำนะครับ
ก็เนี่ยแหละก็เลยบอกว่าถ้าใครก็ดูลูกวัวตาดิอายเขาที่ไหน
ครับ ครับผม
ไอ้ครั้งออก2 คืนดูดิ
ครับ
ออกมาก็นับได้เลยเดือนละพัน
<laughs> เฮ้ เดือนละพันนะครับตาเนาะนี่
อย่าไปคิดอะไรมากๆ
โอเคครับวันนี้ก็ ขอบคุณคุณตาผมมาให้ความรู้แต่แดงนี่พอบอกราคาได้ไหมว่าขายเท่าไหร่ตา
ก็ต้องมาดูเอา
ต้องมาดูที่คอกนะครับตา นี่คุณตาแกขายพ่อพันธุ์ไอ้แดงนะครับผมสนใจมาดูได้นะครับผมมาดูตัวจริงได้นี่
รับประกันเชื่อง
รับประกันครับผม
เชื่องและวัวมันนิสัยดีอ่ะ
ทับเก่งด้วยใช่ไหมตา
โอ้ทับไม่ต้องจับ
<laughs> ทับไม่ต้องจับเลย
แต่ตอนนี้แม่เล็กอย่าไปทับ
ครับ
เพราะของผมมันทับล้มตัวหนึ่งแล้ว
อ๋อมันทับลงไปตัวหนึ่งแล้ว ครับผมตัวใหญ่มากนะครับไอแดง
ไม่มันล้มหลายตัวแต่มันเผอิญเอวไม่หัก
อ๋อครับ
แม่นี้มันล้มพลาดท่ามั่ง
อ๋อ
แต่วิธีทับอ่ะ เราอย่าไปผูกให้เชือกยาว
ครับผูกเชือกสั้นๆ
ผูกเชือกสั้นให้มันล้มกับที่ไม่เป็นไร
ครับ
ถ้ามันล้มวิ่งเนี่ยเดี๋ยวมาขาหัก
โอ้ครับ
ตูดหักอ่ะไอเอวหักอ่ะไม่ใช่ตูดหัก
โอเค ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณตาครับผม
เดี๋ยวปิดน้ำ